สวัสดีครับ ผมดรมินครับธีรพลมั่นพิริยากุลครับ ผู้อำนวยการหลักสูตร The Media ครับ วันนี้นะครับมีความยินดีและก็ดีใจมากครับ ที่จะได้มาพบผู้อบรม The Media รุ่น ห้า นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราจะได้พบกัน จะได้ไปทำความรู้จักกันนะครับ วันนี้นะครับกิจกรรมช่วงเช้านะครับ เราจะได้ทำความรู้จักกันนะครับ แล้วก็ปฐมนิเทศหลักสูตรนะครับ ว่าการเรียนการสอนตลอดทั้งหลักสูตร The Media ห้า เนี่ยมีอะไรบ้าง มีวิทยากรท่านใดบ้าง ไปดูงานที่ไหนบ้างนะครับ รวมไปถึงงานตอนเย็นนะครับ รุ่นพี่มารับเยอะมากนะครับ วันนี้รวมถึง Concert พี่ป๊อด Moderndog ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ อันดับแรกก็คือว่าผมมางานอะไร มาทำไม อยู่ที่ไหน หนึ่ง นี่คือโครงการก็เรียกว่าเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนการศึกษาของ The Media ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่รวบรวมเอา พี่พี่น้อง แล้วก็บุคคลชั้นนำบุคคลชั้นเลิศ บุคคลที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาชาติไทยในการ support ก็ดี หรือว่าเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง เป็นผู้ที่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผลักดัน เรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคมเยอะแยะมากมาย โอ้โห ไปดูรายชื่อนะครับ แต่ละคนนี่เจ๋งเป้งทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรโครงการในเรื่องการศึกษาที่จะมาแชร์เรื่องของความรู้ความสามารถกันนะฮะ แล้วก็เรียนที่ไหนกันล่ะ ที่นี่ก็คือเกสรทาวเวอร์นะฮะ ซึ่งก็อยู่ในใจกลางเมืองกรุง เลยนะฮะ แล้วก็อยู่ที่ชั้น สิบเก้า ซะด้วย เราสามารถที่จะมีมุมมองในแบบพาโนรามานะครับ มองไปได้ทั่วเลยนะฮะ ทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากนะฮะ มองไปเนี่ยก็จะเห็น เขาเรียกว่ากรุงเทพมหานครในแบบที่พิเศษพิเศษมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วก็ผมเชื่อเหลือเกินเซเลบริตี้หรือว่าคนที่มีชื่อเสียงในการผลักดันให้เศรษฐกิจสังคมการเมืองเนี่ยอยู่ที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และนี่จะเป็นเขาเรียกว่า จุดหมายมันเป็นเป้าหมายในการที่จะนำเอา คุณ A คุณ B คุณ C คุณ D นะฮะมาช่วยกัน ระดมสมองความคิดแล้วก็จับไม้จับมือกันเพื่อสร้างโปรเจกต์ดีๆเพื่อสร้าง งานดีๆให้กับประเทศชาติสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่ามากที่สุดครับการเรียนไม่ว่าจะเรียนอะไรมีคุณค่าทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมีเดียห้าครับ
ผมนายแพทย์ปรีดาวณิชเศรษฐกุลนะครับ ก็สนใจมาเรียนหลักสูตร The Media นะครับ เพราะเชื่อว่าการติดต่อสื่อสารในยุคปัจจุบันเนี่ย เราไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร เราต้องมีการสื่อสารให้เข้าใจทันโลกทันยุคทันสมัย ก็หวังว่าหลักสูตรนี้จะตอบโจทย์ แล้วก็ช่วยเราเพิ่มศักยภาพในการสื่อสารกับผู้คนแล้วก็สังคมนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเค้กนะคะ จากร้านเฮงหอยทอดชาวเลค่ะ วันนี้มาเรียน The Media ห้า นะคะ เป็นคอร์สแรกที่มาลงเรียนเลยค่ะ ซึ่งแบบพี่ๆคือดาราเยอะมาก entertain เก่งมากใครยังไงฝากกลุ่มไซแซไว้ด้วยนะคะ เราจะต้องเป็นที่หนึ่งค่ะ
ครับผมครับผมพี่ครับพี่
ครับผมโจกสิโสภาครับ ซี อี โอ ของอันดามันแลนด์เฮาส์ นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรี ประพัฒน์ โพธสุธน
ก็พี่โจ คาดหวังกับการมาเรียนหลักสูตรนี้ยังไงบ้างครับผม
อาจจะดูไอ้ vision ใหม่ๆ ของ media ในโลกปัจจุบัน
ฝากถึงคนที่ ลังเลว่าอยากจะมาเรียนนะผมแบบบอกบอกได้ไหมครับว่าแบบ
ไม่ต้องลังเลเลยครับมาเหอะไม่ผิดหวัง
บอกครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปุ๋ยนิทัศน์พลงค์ค่ะ
ดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาค่ะ
อุ้ยดีใจมากเลยพี่โก้
ค่ะ เราได้เจอกันอีกแล้วนะคะในหลักสูตรนี้
และหลักสูตร The Media Five The Media ห้า นี้ปลื้มมากคุณขาตื่นเต้นมากเลยหนึ่งอันดับแรกเลยสถานที่อบรมทำให้เราตื่นตาตื่นตัวมาก
ค่ะ ถูกต้องแล้วก็คนกล่าวขานถึงหลักสูตร
อือฮึ
The Media เยอะมาก พอเวลาไปไหนก็เลยบอกเฮ้ยเคยมาเรียนหรือยัง เราก็บอกว่าต้องมาเรียนให้ได้เลย
อืม
มารุ่นนี้รู้สึกอบอุ่นมาก เพราะว่าโอ้เกินมากกว่า ร้อยยี่สิบ คนน่ะ
คือ limit แล้วคือหนึ่งร้อยสี่สิบคนแต่ตอนนี้เราเห็นหลากหลายมาก
เยอะมาก โอ้โห
และคือเข้ามาถึงเนี่ยทุกคนในวงวงการองค์กรของของของประเทศอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
มันว่าจะเป็นภาครัฐนะฮะ
ข้าราชการ อ่าฮะ
เอกชนรัฐวิสาหกิจทุกอย่างคือเข้ามารวมตัวที่นี่แต่ละคนไขว่คว้าหาความรู้เกี่ยวกับ The Media ทั้งนั้นเลย
รวมไปถึงวิทยากรที่จะมาสอนหรือว่าแนะนำเราเนี่ยก็แต่ละคนเป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญ บางคนแบบเราคิดไม่คิดว่าเราจะได้มาเจอตัวจริงด้วย
ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายที่เราแบบว่าโอ้ยจริงเหรอเราได้เจอตัวจริงๆตัวเป็นๆแบบนี้กันจริงๆเหรอและเขาจะมาบอกมอบความรู้ให้กับเราจริงเหรอแล้วเราจะได้รู้กันแล้วค่ะอย่างเจนปุ๋ยเนี่ยคือ baby boomer จะได้รู้ว่า
อืม
media ในสังคมไทยปัจจุบันเนี้ยมันมีอะไรบ้างหรือ around the world มันมีอะไรบ้างมันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะขึ้นค่ะ
นึกว่าอยู่ Gen X Baby Boomer เหรอคะ Gen B เหรอคะอ๋อสำหรับ Gen X นะคะ ก็ถือว่ากำลังแบบเขาเรียกว่าหาพันธมิตร หรือว่าในช่วงของ connection ที่สำคัญเพราะว่าปัจจุบันการเติบโตในเรื่องของการตลาดหรือว่าธุรกิจเนี่ยมันปฏิเสธเพื่อนไม่ได้
อือหือ
และการมีเพื่อนก็ดีกว่าไม่มีเพื่อน เพื่อนที่เขาคัดสรรมาแล้วว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มที่มี potential หรือว่าเป็นคนที่แบบสามารถต่อยอดซึ่งกันและกันได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
สามารถต่อยอดอือหือ ค่ะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครพลาดแล้วก็มีเดียหกรอคุณอยู่นะคะ ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับมีเดีย หรืออยากได้ connection ที่ดีๆ แล้วก็ติดตามมานะคะ ตามปุ๋ยมากับโก้ แล้วจะรู้ว่ามีอะไรดีๆเกิดขึ้น
ค่ะตามมาเลยค่ะ
โอเคสวัสดีครับกัสนะครับมาจากร้านเม้งปูดองนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากเลยที่ได้มาเรียนหลักสูตรนะครับ The Media อ่า five นะครับผมก็ได้เจอเพื่อนๆหลากหลายวงการ แล้วก็ได้ความรู้จากพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของเอ่อธุรกิจของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้มาแบ่งปันประสบการณ์และความรู้กับ กับเพื่อนๆใน The Media โอเค
ได้ได้ข่าวว่าพี่กัสวันนี้มีของอร่อยมาให้ชาวมีเดียกิน
อ่าใช่ครับผมวันนี้ก็จะมีอาอาหารนะครับจากร้านเม้งปูดองก็จะมีปูไข่ดองแซลมอนแซลมอนแซบกับกุ้งดองด้วยนะครับ หายังไงก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เอาก่อนสิ
ใครแนะนำตัวก่อนดีฮะแนะนำตัวก่อนได้เลยฮะ
สวัสดีครับ ผมบูมนะครับปรเมศวร์วิทยาสรรเป็นสส พรรคก้าวไกลนะครับ กรุงเทพเขตหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมปาล์มวิทยวัฒน์ติชาวนิชนะครับ เป็นสสพรรคก้าวไกลเขต สิบห้า ครับกทม
อ่าวันนี้พวกพี่อยู่กลุ่มเดียวกันไหมครับหรือว่าอยู่คน
อยู่คนละกลุ่มนะ
อยู่คนละกลุ่มคนละกลุ่มเราอยู่ด้วยกันกันมาเจอกันบ่อยแล้ว
เจอกันทุกวันแล้วครับ ขออยู่คนละกลุ่มดีแล้ว
แยกแยกกลุ่มกันบ้าง
อยู่กลุ่มไหนครับพี่บุ๊คพี่บุ๊คอยู่กลุ่ม
เอ่อผมอยู่ ดับเบิลยู อาร์ อี แซด นะครับก็
เวแซก
อะไรนะฮะ
เวแซก
เว แซด ก็คือเข้าใจว่าความหมายเป็นเอ่อเขาเรียกว่าจานดาวเทียมครับ เป็น satellite ครับ ก็จะคอยจับสัญญาณทุกๆคนทุกๆการเคลื่อนไหวครับ
พี่บ่าวครับผม
พี่ปาล์มเหรอครับจำไม่ได้ <laughs> บองมาเช่เช่เช่อะไรสักอย่างครับ
บองมาเช่
เดี๋ยวผมขึ้น
ตลาดตลาด
ได้ได้อยู่ตรงนี้นะครับตึ้งตึ้งตึ้ง
รู้สึกไงครับเป็นไงบ้างครับพี่
ก็เป็นวันแรกของการเรียนนะครับ ก็รู้สึกอบอุ่นได้เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะมากมาย ที่สำคัญมีพี่ๆดาราที่เราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กวันนี้ก็ได้เจอได้พูดคุยก็ตื่นเต้นครับ
ใครครับใครบอกได้เลยฮะ
มีพี่ติ๊กชิพี่ติ๊กชิโร่ครับ ซึ่งผมร้องเพลงแกตั้งแต่เด็กวันนี้ได้เจอตัวจริงเป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับ
ครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาเรียนหลักสูตรนะฮะหรือว่าไม่เคยเรียนหลักสูตรมีเดียมาก่อนนะครับก็เชิญชวนนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับมา หาเพื่อนใหม่นะครับแล้วก็มีสร้างมิตรภาพดีๆกับเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่ ดูแล้วน่ารักสดใสมีชีวิตชีวาแล้วก็ที่สำคัญนะครับกิจกรรมแล้วก็เรื่องสังสรรค์เนี่ยผมว่าสนุกแน่นอนครับ
พี่ตามครับผม
ก็ไม่เพียงแต่ทุกคนจะได้ความรู้ในหลักสูตรนี้นะครับ ก็จะได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆ อย่างที่พี่บูมพูดแล้วนะครับ ก็บรรยากาศอบอุ่นมาก ใครที่เหงาอยู่บ้านต้องรีบมาเรียนนะครับ ส่วนใครที่ไม่เหงาก็มาเรียนได้เหมือนกันครับ เพราะว่าจะเจอเพื่อนเยอะกว่าเดิมสังคมใหม่กว่าเดิม
แต่ใครเมียดุไม่ต้องมานะ
แล้วก็มี
จัดไป
พี่ๆน่ารักอย่างเช่นพี่นกเป็นต้นนะครับ คนนี้เลย
ใครเมียดุไม่ต้องมา
<laughs>
เราจะพบกันที่นี่ทุกวันอังคารไปจนถึงวันที่ แปด ตุลาคมเลย ทุกวันอังคารนะคะ อยากให้ทุกท่านที่มีเวลาสละเวลาของตัวเองนะคะไหนๆวันนี้เราลงเรียนหลักสูตร The Media รุ่นที่ ห้า The New Era แล้ว อยากให้สละเวลามาเรียน อยากให้สละเวลามาทำความรู้จักกันนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเชื่อว่าทุกๆคนมีภารกิจของตัวเอง มีภารกิจ มีธุรกิจ มีการบริหารงาน มีสิ่งที่ต้องทำ มีสิ่งที่จำเป็นที่สำคัญที่ต้องทำนะคะ แต่ถ้าเราสละเวลามาสักนิดหนึ่ง มาที่นี่ มาทำความรู้จักกัน เพราะว่ามันไม่บ่อยครั้งที่เราจะได้รู้จักกันแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะเดินไปบนท้องถนนและเฮ้ยรู้จักกัน แต่ว่าหลักสูตรนี้นะคะจะเป็นหลักสูตรที่ทุกคนจะได้ทั้งความรู้ ได้เนื้อหา คือชื่อหลักสูตรบอกอยู่แล้วว่าเป็น The Media The Media นะคะก็คือเราจะต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุค Digital Transformation เป็นยุคที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่า Media เข้ามามีส่วนสำคัญใน ชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ
ครับ สวัสดีครับ ผมดรธีรพลมั่นวิริยกุลครับ ผู้อำนวยการหลักสูตร The Media ครับ
ครับผมดรยุคลวันภักดีสกีวุฒิครับอาจารย์ปิ๊กนะครับรองผู้อำนวยการหลักสูตร The Media รุ่นที่ห้าครับผม
ครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณนะฮะ สวัสดีด้วยนะครับ ท่าน
โห
ประธานในพิธีของเรานะครับพลตำรวจเอกดรณัฐธร
ใช่แล้ว
พอสุนทรนะครับ แล้วก็ท่านนายกสมาคมและทีมงานนะครับ รวมไปถึงนะฮะท่านรัฐมนตรีนะฮะประภัตรโพธสุธนนะฮะให้เกียรติมาอบรมรุ่นที่ห้าแล้วก็ท่านสวอู๊ดด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
และยังมีแขกผู้มีเกียรติอีกทุกท่านปรบมือให้กับตัวเองเลยครับผมว้าว
ครับผมครับ
รู้สึกว่าผู้บริหารของผมวันนี้จะตื่นเต้นเป็นพิเศษครับ
ครับก็
พี่มิ้นตื่นเต้นไหม
เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับ วันนี้ก็ ยินดีและก็ดีใจนะฮะที่ได้เห็นผู้อบรมทุกท่านนะฮะมากันอย่างคับคั่งนะฮะ
ต้องบอกว่า The Media ครั้งนี้เนี่ยสมาชิกผู้เข้าอบรมของเรามาจากหลากหลายมากเลยมาจากแวดวงไหนบ้างครับ
ก็รุ่นนี้นะฮะมาหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการการเมืองนะฮะวงวงการภาคธุรกิจภาคเอกชนนะครับ ดาราเซเลบริตี้เซเลบศิลปินนะครับ มาหลากหลายมากเลยครับ
และแน่นอนว่าทุกคนก็เป็นที่สุดและก็เป็นตัวจริงในศาสตร์ของตัวเองด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าตลอดระยะเวลาสามเดือนที่เราจะมาเจอกันทุกๆวันอังคารเนี่ยเวลาเริ่มบ่ายสองโรงเรียนบ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนยังมีกิจกรรมหลากหลายรวมถึงการออกไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ด้วยแต่ว่าเรานอกจากที่นี่แล้วเราจะมีเดินทางออกนอกสถานที่ด้วย
ครับผม
ได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าอิจฉาจริงจากที่ทุกท่านได้ฟังแล้วนะคะว่าหลักสูตรรุ่นที่ห้าเนี่ยเป็นหลักสูตรที่จัดเต็มจริงๆแล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับทุกท่านจริงๆนะคะที่เข้า เรียนรุ่น The Media ห้า นะคะในวันนี้ดิฉันเองแล้วก็คณะกรรมการบริหารอีกสามท่านนะคะก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ด้วยนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญนะคะดิฉันต้องขอเอ่อกล่าวถึงประวัติของท่านประธานสักนิดหนึ่งนะคะต้องบอกว่าท่านดำรงตำแหน่งมาหลากหลายตำแหน่งมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญและก็เป็นบุคคลที่หลายๆคนให้ความสนใจในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งทั้งเป็นผู้บังคับการสถาบันระหว่างประเทศผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองสนามบินรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำแหน่งปัจจุบันนี้นะคะกรรมการกสทช.ค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญ สำนักงานคณะกรรมการกิจการเป็นคณะกรรมการกสทช.นะคะสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ พลตำรวจเอกดรณัฐธร เพราะสุนทรให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดหลักสูตร The Media รุ่นที่ห้า The New Era ค่ะ
ครับ เรียนท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านประภัตร โพธสุธนนะครับ ท่านนายกสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์ แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านผู้อำนวยการหลักสูตรและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ The Media หรือสื่อเนี่ยนะครับ มีบทบาทกับผู้คนทั่วโลก มาเป็นเวลาหลายทศวรรษนะครับไม่ว่าจะเป็น หนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์แม้กระทั่งโทรศัพท์เนี่ยท่านสามารถใช้บนสมาร์ทโฟนได้แล้วนะครับและตรงนี้เนี่ยมัน ตรงจุดตรงใจของผู้ใช้แล้วมันเข้ามา disrupt สื่อ หลักที่เคยมีอยู่นะครับ ในเวลาสมควรแล้วผมขอเปิดหลักสูตร The Media ห้า ณ บัดนี้ครับครับ
เสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณพลตำรวจเอกดรณัฐธร เพราะสุนทรค่ะที่ท่านให้เกียรตินะคะมาเปิดหลักสูตร The Media รุ่นที่ห้า New Era ค่ะและในวันนี้นะคะท่านผู้บริหารหลักสูตรค่ะได้มีของที่ระลึกนะคะพิเศษให้กับท่านประธานด้วยค่ะเรียนเชิญดรธีรพลมั่นวิ
ริยกุลนะคะเป็นผู้มอบค่ะ
ก็วันนี้นะครับเป็นงานปฐมนิเทศของหลักสูตร The Media รุ่นที่ ห้า แล้วนะครับ ก็ทางหลักสูตรนะครับก็มีความยินดีและดีใจนะครับที่ผู้อบรมนะครับหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับ ผู้บริหารภาคเอกชนนะครับตำรวจอัยการดาราศิลปินนะครับ ให้เกียรติมาอบรม The Media รุ่นที่ ห้า นี้นะครับ โดยหลักสูตรนะครับไม่ได้มีเฉพาะอบรมแต่ในห้องเรียนนะครับ เรามีไปดูงานนอกสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitkub นะครับไปเนชั่นนะครับ รวมถึงไปดูงานที่ต่างจังหวัดนะครับ โดยผู้อบรมนะครับสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับ มาพูดคุยแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องการใช้สื่อ
ผมอีกสามกลุ่ม กลุ่มที่เสร็จหลังสองกลุ่มต้องขึ้นมาโชว์เต้นบนเวทีครับ เร็วครับ กลุ่มแรกเท่านั้นที่จะรอด กลุ่มแรกกลุ่มเดียวที่จะรอด ต้องเห็นหน้าทุกคนในกลุ่มนะครับเราต้องแท็กชื่อทุกคนนะครับ
มองกล้องเลยครับ
เร็วครับเร็วกว่านี้
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเล่นเกมค่ะ ให้พี่ๆโพสต์ถ่ายรูปแท็กลงอินสตาแกรมนะคะว่า Media ไฟว์ค่ะ อะไรนะคะ ทันนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเรากำลังวุ่นวายมาก ๆ เลยเพราะว่าเรากำลังฟอร์มทีม ให้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กว่าคนและต้องถ่ายรูปนะคะ รวมกลุ่มแล้วก็แท็กทุกคน ตอนนี้ตอนนี้ปัญหาคือเราหาไอจีไม่เจอ
ทำไมเราไม่ไปร่วมเรามาทำอะไรตรงนี้
เขา เขาเขาบอกให้บรรยายหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น ร่วมอยู่ร่วมอยู่ร่วมอยู่ค่ะ
ทำอะไร กำลังเข้ากลุ่มไลน์กันครับผม เดี๋ยว
กำลัง คิดว่าไม่น่าแพ้ครับไม่น่าแพ้ ไม่น่าแพ้กลุ่มนั้นวุ่นวายกว่าเราครับกลุ่มนั้นวุ่นวายกว่าเรา กลุ่มไหนกลุ่มนู้นกลุ่มนู้นกลุ่ม
ทันไหมครับ
ทันค่ะทันทันเรียบร้อยแน่นอน กลุ่มนี้ต้องเสร็จเป็นกลุ่มแรกค่ะ
อัปเดตสถานการณ์ว่าตอนนี้
สถานการณ์ตอนนี้วุ่นวายมากค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเป็นมือใหม่โซเชียลมาก แต่ทีมนี้สู้ตาย มีสิทธิ์มีสิทธิ์ไม่ต้องเต้นค่ะ
พี่ครับ พี่ปิ๊กอยู่กลุ่มไหนครับเนี่ยทำไมทำไมดูเดินชิวจังเลย
ผมต้องขอบอกนะครับว่าโต้ชริกตอนนี้นะฮะอยู่ทุกกลุ่มครับอยู่ทุกกลุ่มเพราะว่ายังไม่มีกลุ่มอยู่ครับ
ชื่อดรอำนวยพรมณีวันนะจ๊ะชื่อเล่นชื่อพี่ทนายกุ้งนะจ๊ะวันนี้ก็ดีใจได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าพี่เคยเรียนหลักสูตรรุ่นที่หนึ่งมาเรียบร้อยแล้วแต่มาที่เนี่ยรู้สึกว่าชอบอบอุ่นดีแล้วก็ชอบที่นี่ The Media ได้มีการพัฒนาเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วพี่ก็คิดว่าดีใจที่กลับมาบ้านหลังนี้อีกแล้วอบอุ่นมากๆแล้วก็ชอบที่นี่มากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เบสชนิดาภาค่ะ ก็เป็นคนที่มาเรียน The Media รุ่นที่ ห้า นะคะ ก็บรรยากาศวันนี้สนุกสนานมากค่ะ วันนี้มีการ Ice Breaking นะคะ ก็ละลายพฤติกรรมทำให้คนที่ไม่รู้จักกันได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็เบสเคยเรียนรุ่นหนึ่งมาแล้ว แล้วก็กลับมาเรียนรุ่นที่ ห้า อีกครั้งนะคะ เพราะว่าปีนี้นะคะมีวิทยากรเยอะมากๆ แล้ววิทยากรแต่ละท่านนะคะ บอกเลยว่าสุดพิเศษ Exclusive จริง ๆ ค่ะ ก็เพื่อนๆหลาย ๆ คนก็คือแบบได้หลากหลายวงการมากเลยแล้วเบสว่ารุ่นนี้นะคะสุดจริงนะคะ เดี๋ยวก็จะมีรุ่นที่หนึ่งถึงสี่มาร่วมด้วยนะคะ ก็สนุกมากๆค่ะ
เฮียครับ
เตือนนะคะ
ช่วยพูดสรรพคุณของหมูปิ้งหน่อยครับผม
จำไม่ได้แล้วค่ะอันนี้ไก่ค่ะ
ขอไก่กันนะครับขอโทษครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้พี่พูดว่าไงนะไก่อะไรนะ
ไก่ปิ้งหญิงแย้อร่อยที่สุดในโลกแล้วนะคะบอกเลยคนกินตายคนขายติดคุกค่ะ
อะไร โอเคครับดีมากนะครับผม
โอ้
มาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าไม้เท่าที่เห็นเลยค่ะ
โอเค
เอาเอาเอาหมดนี่เลยไหมคะ
ครับผม ได้อะไรนะฮะ
เอาหมดนี่ไม้หนึ่ง
ขอ
เอาไม่ไหม้ไหมคะ
เอาเอาเอาแบบไม่ไหม้ครับไม่ไหม้
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้คือไม่เกรียมไม่เกรียม
เอาดำดำใช่ปะ เอาเหรอ
ครับผม
คุยกันยังไงไม่เข้าใจเลย
ขายช่องทางไหนมาครับเนี่ย
อ่าช่องคลอดค่ะ
ไม่ใช่คนละช่องนั้นนะ
อ๋อ อ๋อก็ก็ขายออนไลน์ด้วยนะคะ
ครับ
ไลน์โอ เอ ติดต่อมาได้เลยปิ๊งปิ๊งบายหญิงแย้นะคะ
อ่า
หรือว่าไปซื้อหน้าร้านก็ได้ค่ะสาขาแรกเราอยู่ที่ตลาดคุณยิ้มที่อุดมสุขค่ะอยู่ตรง บี ที เอส เลยทางลงหมายเลขห้าค่ะ
โอเคครับผมแล้วสาขาสองยังไงครับผม
ได้ สาขาสองตอนนี้ก็ยังอยู่ในดวงใจอยู่นะคะ เปิดได้สาขาเดียวค่ะรีบไปอุดหนุนนะคะเพราะเดี๋ยวจะปิดแล้วนะคะ
เมื่อกี้เห็นมีน้ำส้มน้ำส้มด้วยคืออะไรอ่ะ
ได้น้ำส้มดิงดิงใบหญิงแย้เอออร่อยมากทำจากน้ำส้มแท้แต่ที่ไหนได้น้ำส้มขวดค่ะเราเล่นไม่น้ำส้มน้ำส้มคั้นแท้ๆของ
<laughs> พี่แอ๊จะขายทุกอย่างไม่ได้นะครับผม
ใช่แยะตอนแรกแยะก็เออจะจะเล่นขายอย่างอื่นก็ดูจะน่ากลัวไปนิดนึง
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
ขายทุกอย่างค่ะทุกอย่างที่เอ่อทำให้ทุกคนอร่อยนะคะไม่ได้ว่าขายทุกอย่างเราได้เงินนะ
อ่า อ่า
เพราะว่าเราขายเอาคอนเทนต์ขายเอาสังคม
อ่า
หลังสังคมไม่เอา
ก็คืออันนี้คือไม่เอากำไรเลย
ไม่โอ๊ยไม้ละสิบห้าบาทนะให้ไก่เยอะขนาดนี้ยังจะเอาอะไรอีก เอาอะไรอีก
กูมาใหญ่แล้วเนี่ย
ไม้ใหญ่มากแต่พอพอสุก
อันนี้มันมันมันล้วนไหม
นะ มันล้วนไม่มีพอผสมอะไรครับบ้านี่มันไก่ก็คือมันจะมีหนังไก่แซมด้วยนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบหนังไก่ก็
อ่า
request เป็นหนังกีได้นะคะ
ทำไมไม่มีหมูอ่ะไม่มีหมูไม่มีเนื้อ
หมูมีหมูหมูอยู่ฝั่งนี้ค่ะอันนี้เป็นหมูปิ้งโบราณนะคะเนี่ยมันก็จะแบบว่าเห็นมันเป็น
คนนี้ใครครับเนี่ย
เลย นี่ผัวตัวเองค่ะพอใจยังคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรวะเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย โอ้
นี่จะหยุดถ่ายวันไหน
อะไรนะ
จะจะหยุดถ่ายวันไหน
ข้างหลังมันสวยไงแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยนี่รอรถไฟมารถไฟมาพี่พี่แอนเรียกเขาดิขาย ขาย ขายเร็วๆโอเค
ไก่แดงนะคะ ปิ้งไปอีกเองค่ะพอใจยัง
พอใจละโอเค
เหนื่อยแล้วเนี่ย
และทุกท่านครับค่ำคืนนี้สนุกสนานกันต่อนะครับผมเดินมีห้าจากไปร้อยครับ
วันและเวลา จะหมุนและเวียนไป ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึงความรักที่ลึกซึ้ง และยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน เก็บเวลานี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวรรค์สวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันบอกให้ใคร จะมีเพียง จะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันว่าฉันนี่คือพี่ติ๊กชิโร่หรือเปล่าฮะ โอ้ my god ติ๊กชิโร่ oh my god oh my god ว้าวขอบคุณครับเป็นเกียรติมากนะฮะ การและเวลาที่แล้วจะจ้างผมมาทำไม คุณมีพี่ติ๊กอยู่แล้ว ไม่ได้จ้าง โอเคไม่ต้องจ้าง ก็ไม่ว่าฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้จัก แต่ฉันรักเธอตั้งแต่แรกพบแน่ มากมายจนข้างใน ต้องระบายออกมา ให้เธอ ได้ยินให้ใจหายสักเท่าไรอยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่าง จะรักเธอไม่มีวันจาก ใจ ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะไม่ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มีแต่ เธอ ร้อยกันมาไหล สนุกสุขใจแล้ว เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยลา กลับมา สวัสดีครับ ผมป๊อดนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมสนุกสนานกับทุกท่านที่ The Media นะครับ เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมาก แล้วก็ทุกคนน่ารักมากเลยนะครับ ขอบคุณที่ชวนผมมาร่วมแจมร่วมสนุกในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ